นี่ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ มื้อนี้ป้าแขกได้เบิ่งช่องนาย Channel เนาะค่ะ หรือจะช่องของช่างนายค่ะ เพิ่นได้อัปเดตการเฮ็ดฮั้วข้างบ้านอีหล่าเนาะค่ะ ฮั้วคาวบอย เสร็จเรียบร้อยทาสีเรียบร้อยสวยงาม
ผมว่าก็โอเคครับสวยงามนะครับ
ช่างนายเพิ่นบอกว่าบ่ได้เตี้ยนะคะพี่น้อง
สูงแฮงเลยพี่น้อง
เบิ่งแล้วก็
นะครับ
สูงอยู่เนาะค่ะ แต่ก็อยากเห็นของจริงอยู่ค่ะ <laughs> ผู้ใดไปเห็นก็เว้าสู่กันฟังเด้อค่ะ แต่ว่าช่างนายเพิ่นบอกว่าสูงอยู่ เบิ่งแล้วงามค่ะพี่น้อง แล้วก็ถ้าเบิ่งว่าพ่อเอกเพิ่นเฮ็ดบ่อปลาเนาะค่ะ เพิ่นเอาน้ำลงบ่อปลาแล้วเอาปลามาเลี้ยง อยากอีกบ่กี่มื้อเนาะค่ะ พ่อเอกแม่น้อยอีหล่าก็สิได้กลับบ้าน ก็สิได้ไปเห็นความสำเร็จของบ้านเพิ่มขึ้นอีกด้านหนึ่ง ก็คือฮั้วด้านฝั่งสระปลาน้อยของพ่อเอกเรียบร้อยแล้ว งามค่ะพี่น้อง ดีใจนำค่ะ ดีใจนำลูกสาว ความสำเร็จก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ จากฮั้วฝั่งนี้บ่ได้แล้ว ก็แล้วเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือประตูใหญ่หน้าบ้านเนาะค่ะ เหลือประตูก็คาดว่าน่าคือสิบ่โดนนะคะ ก็ประตูแล้วก็สิเพิ่มความงามเข้าไปอีก ช่างนายเพิ่นบอกว่าถ้าจัดสวนแล้วแฮ่งสิงามกว่านี้ แม่นอยู่ค่ะพี่น้อง จัดสวนแล้วแฮ่งสิงามแล้วค่ะ บ้านก็หลังใหญ่หลังงาม ฮั้วก็สำเร็จเรียบร้อย จัดสวนแล้วแฮ่งสิเพิ่มความงาม ดีใจนำเนาะค่ะ ดีใจนำลูกสาว ทำงานแค่ 2 ปีประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ เฮาพ่อๆแม่ๆหลายคน หรือหลายๆคนที่อายุหลายกว่าอีหล่าหลายๆก็บ่ได้ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ อันนี้แค่ 2 ปีเนาะค่ะ นึกถึงคำเว้าเก่าๆที่อีหล่าเคยเว้ากับพ่อเนาะ ว่าอีหล่าสิสู้เบิ่งจัก 2 ปีแม่นบ่คะ ตอนนั้นสิได้บ่ ได้เกินคาดเลยค่ะ ได้หลาย ได้หลายกว่าที่คิดอีกค่ะ ได้บ้านสวยงามหลังใหญ่แล้วยังได้บ้านข้างหลังอีก ฮั้วสวยงามอีก ได้เกินคาดนะคะ พี่น้องดีใจนำค่ะ ดีใจนำลูกสาว มันก็เฮ็ดให้ป้าแขกนึกถึงตอนไปขึ้นบ้านใหม่อีหล่านะคะ ป้าแขกถ่ายคลิปไว้ แต่ป้าแขกบ่ได้เอาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตอนที่พ่อๆแม่ๆเพิ่นกลับมาจากเต้ยลาแล้วนะคะ พี่น้อง ขับรถมา คือแบบทยอยกันขับรถมาแบบฝุ่นตลบข้างบ้านอีหล่าเลยค่ะ ป้าแขกก็เลยจะถือโอกาสนี้ เอาคลิปเก่าที่บรรยากาศที่พ่อๆแม่ๆกลับมาจากเบิ่งเต้ยลาเนาะค่ะ ป้าแขกยืนเบิ่ง ป้าแขกก็ ก็ดีใจนำลูกนะคะ ที่พ่อๆแม่ๆมาหลายแล้วก็อดขำกับพ่อๆแม่ๆบ่ได้นะคะ คืออยู่จนเต้ยลาแล้วก็ฟ้าวกลับมาเพื่อที่จะให้ทันพิธีขึ้นบ้านใหม่ลูกสาวนะคะฝุ่นตลบทุ่งนาเลยค่ะพี่น้องป้าแขกถ่ายไว้ป้าแขกก็จะขอถือโอกาสนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะก็จะขอลาพี่ลาน้องไปด้วยคลิปนี้เลยค่ะ พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ บรรยากาศก็แน่นหนาขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่า พ่อๆแม่ๆที่ไปเบิ่งหมอลำก็ ทยอยกันมาค่ะ แล้วก็หมอลำเลิกแล้วหมอลำก็ทยอยมา จากมื้อเช้านี้ที่ป้าแขกถ่ายให้เบิ่งแน่นๆเอาที่ว่างๆนะคะ ตอนนี้แน่นแล้วค่ะ ที่จอดรถแทบจะบ่มีหม้องจอดแล้วค่ะแถวลาน เนี่ยค่ะ เขาจะบอกให้ตรงไปลึกๆเลยอะค่ะ ค่ะก็มีผู้ไลฟ์สดอยู่ก็มีค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มไลฟ์สดกัน ตอนนี้รถ เต็มไปเกือบ ท่อหมู่บ้านแลงๆแล้วค่ะ คนเริ่มมาหมอลำเลิกหมอลำก็มา พ่อๆแม่ๆอยู่ จังหวัดอื่นที่บ่ได้มาเมื่อคืนนี้ก็มาตอนนี้อะค่ะ มาตอนเช้า ส่วนหนึ่งที่นอนอยู่นี่ก็เก็บเต็นท์กันแล้วค่ะ เริ่มเก็บเต็นท์ นี่ค่ะพี่น้องอาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะคะตะเว็นเริ่มแก่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ รถเต็มเลย ค่ะ ค่ะ ทยอยกันมา <laughs> มาเช้าหรือเปล่าคะนี่
นอนนี่ครับ
อ๋อนอนนี่ นึกว่ามาเช้า เจอกันแต่เมื่อวานค่ะผู้ที่ทักเพิ่นเมื่อกี้ ค่ะส่วนหนึ่ง นี่ก็กำลังเก็บเต็นท์ค่ะ รถสุขาก็มาแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าจักหน่อยนี่จะมี รถแห่ค่ะ รถแห่ หน่วย2คนเต็มในบ้านแล้วค่ะ โอ้แม่น้อยเพิ่นกำลังไหว้ศาลค่ะ กำลังไหว้ศาลอยู่ทางใน ทยอยกันมาค่ะ เลิกแล้วก็มาจากบ้านอื่น <laughs> นอนไสคะมื้อคืน
บ่ได้นอน
อ๋อบ่ได้นอน หมอลำเลิกมาเลย <laughs> โอ้สุดยอดตื่นขึ้นมา6 โมงก็ยังได้ยินเสียงอยู่
เพิ่นสิมีรถแห่จักโมง
<laughs> นั่นล่ะเด้อค่ะบ่แน่ใจคือกันว่าเพิ่นจะมีจักโมง เพิ่นกำลังไหว้ศาล แต่ว่าหรืออาจจะพิธีสงฆ์แล้วบ่รถแห่จั่งสิมา ทางในเพิ่นไหว้ศาลค่ะ โด่ก็กวนแต่เช้าเลย เห็นโด่แล่นอยู่แต่เช้าเลย ค่ะ
บ่ไปถ่ายเพิ่นเฮ็ดพิธี
จ๋า เฮ็ด
ไปถ่ายพิธี
อัน ส่วนหนึ่งแบตก็กำลังสิเบิดก็เลยเอาเท่าที่ได้อะค่ะ <laughs> ความพร้อมบ่มีเลย <laughs>
เพิ่นจุดธูปอยู่บ่น่ะ
พ่อๆแม่ๆแม่นๆค่ะกำลังจุดธูป บ่เป็นหยังเราเบิ่งระยะไกล <laughs> เราเบิ่งระยะไกลก็ได้ค่ะเพิ่นกำลังไหว้ศาลจุดธูปอยู่ทางในค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ อ้าวได้แพ้ฝุ่นบ่คะ <laughs> ทางในก็หลายแล้วค่ะ อันนี้
เปียกลบยักออกจาก
นางยักษ์มาแล้ว ไป
บ่ลมหนาบ่ออกเลย
หมอลำเลิกหมอลำก็มาแล้วค่ะ <laughs> ทั้งพ่อๆแม่ๆ FC มาทั้งหมอลำมา ค่ะ บ้านอยู่ไสน้อค่ะ
อยู่ราศีจ้ะ
โอ้ราศี ใกล้ๆกัน อันนี้อยู่ยโส <laughs> ค่ะ
ใส่คู่ได้
ค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเราไปเบิ่งว่าเพิ่นจุดธูปได้เลขใด
ทาเล็บนีโอมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลงปาก
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ